กราบสวัสดีครับ มาอยู่กับ Bloody Roar สามนะครับ ตอนนี้ผมปรับให้เป็นเม็ดเดียวนะครับ คือชนะเม็ดเดียวคือชนะเลยนะครับ การต่อสู้จะได้ไม่ยืดเยื้อเกินไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอา เดี๋ยวคลิปจะยาวไป สี่สิบห้าสิบ นาทีครับ วันนี้ตัวที่เราจะมาเล่นครับ อ้าวชิบหายก็มือลั่นกดยูโกไปอีก <laughs> โอเคเข้ามาเลือกใหม่นะครับ เชียนลองอยู่ไหนขวาสุดครับ เห็นนะ มันจะเลื่อนไปไหนเนี่ยแม่งเลยก็ โอ้ ชุดไหนดีเนาะ ชุดสี่เหลี่ยมก่อนนะกันมาครับ มาเจอกับสิบแปดหมัดของเรากับหมัดแดงจะมีอยู่เปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวลองท่าก่อน เฉินลอง The Tiger ปะทะบาคูริว ในตัวตุนครับ ตัวแรกนะครับ stage หนึ่งมาครับผม แต่ภาพมันสวยนะ ภาคเนี่ย อืม มา แกโดนแน่ จับใส่ท่าก่อนนี่ ถีบเข้าไปทีนึง โอ้โห กระโดดถีบ ย่อ โอ้ย ย่อย่อสิบแปดหมัด นี่ โอ้ย อะไรวะเนี่ย นี่นะ เฮ้ยทำไมสิบแปดหมัดมันเป็นท่าอื่นวะ เนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่มีสิบแปดหมัดนะ ทำไมมันเป็นช่วงอย่างนี้ อืมลองกด X นี่ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เตะสิบหก กูจะเอาสิบแปดหมัด อืม แตกไปซะมึง เค โอ เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะ ทุกคนคอมเมนต์มาได้นะ ทำไมสิบแปดหมัดไม่มีนะ หรือว่าผมกดไม่เป็นนะ ถ้ากดยังไงก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ ท่วงท่าการต่อยแม่งก็เปลี่ยนมั่วหมดเลย ปกติลงสี่เหลี่ยมอะเวลา combo เสร็จอะอันนี้ผมลง X นะ ที่มันเตะรัว อื้อจับใส่ท่าก่อนยูโก โย่ต่อยต่อยต่อยเนี่ย โชว์สิบแปดหมัด โอ้ยออกท่านี้ อันนี้เดินเป็นหน้าเดินหน้าสี่เหลี่ยมนะ โอ้แมปร่วง มาให้ต่อยซะดีๆหมาป่า ชอบช่อช่อฮ่อโอ้ โดนกัดนมเออ นี่ลุกขึ้นมาไปล่างกูเป็นเสือตัวใหญ่นะ อู้ตัวเบอร์เอ็กเลย โชโชโชนี่เหยียบตีนเป็นไงหมัดแดงมีไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องลอง test หน่อยแล้ว อู้แต่จะเป็นเสือหมัดหนักเหมือนเดิมนะครับเฉินลองเจอกับชีน่าครับโอ้โหชีน่านี่เซ็กซี่สุดๆบอกเลยเวอร์ชันเนี่ย จับ นี่ดูชุดแม่ง <laughs> อย่างนี้ต้อง จับใส่ท่า เออกระเด็นไปไปล่อง ไม่โอ้โหแรงจัดเลยนะเฉินลองชั่วชับชับชับโอ้โหท่าเหมือนเดิมด้วย นี่แต่การกระบวนท่ามันเปลี่ยนไปเยอะนะที่ผมสังเกตเนี่ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับการต่อยการเตะเนี่ย คือกดท่าเหมือนเดิมแต่ว่า องค์ประกอบท่าแม่งเปลี่ยน ทำให้งงนะเนี่ยใช้หมัดแดงยากขึ้นนะแบบเนี้ย ไม่รู้มีหรือเปล่าสิบแปดหมัดยังไม่มีเลยไม่รู้หมัดแดงจะมีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองกดดูกัน มาครับโอ้ดูท่านั่ง <laughs> ดูท่านั่งจะลองกู กอดเอวนั่ง <laughs> อื้อ บาดขา ใจเย็นดิพี่ โอ้ย เจอตัวเดียวกันก็อย่างเงี้ยเนาะ นี่แปลงร่างก่อน นี่ โอ้โห วืด แม่งก้มหลบ <laughs> โอ้ อืม เอาเสร็จที่ดิ อัดมุม ปาก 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 เตะเสย นี่ เฮ้ย ใจเย็น โอ้โห โดนท่าเดียวกับกูเลย อื้อ อื้อ นี่ อันติไปดิ ปั๊บ ปัก โอ้โห นี่ อัดมุมที่แท้จริง อืม กระโดดถีบยอดหน้าไปที ออกนอกสนามเลย <laughs> เค โอ เก่งว่ะ ฉันลองเก่งนะเนี่ย ใช้ได้อยู่ แต่แม่งไม่เท่อะ สิบแปดหมัดก็ไม่มีอ่ะ อือ เจอกับใครเนี่ย อืม ตุนเหล็กเหรอ โอ้โห บักคุรู <laughs> ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผมก็มั่ว นี่มันตุนเหล็ก โอ้ย นี่ นี่ ถีบสักที นี่ ชับ อุ้ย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  จับใส่ท่าดิ ตุนเหล็กเหรอ แปลงร่าง ย่อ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  โอ้โห ย่อ เหยียบท่าเนี่ย โอ้โห โคตรชอบไปท่านี้ ชับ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  อืม ยังไม่ได้ลองหมัดแดงไง ต้องลองหน่อยมั้ง อุ้ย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  หมัดแดงไปสักที อื้อ โอ้โห ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดจัดครับ แต่ท่าแม่งงงไปหมดเลย คือท่ากระบวนท่าแม่งอะ ผมกดตามแบบภาคเก่านะ ไม่ใช่ว่ามองท่าก็กดนะ คือแบบงงตึบเลย งงจัดเลย กระบวนท่าแม่งเปลี่ยนหมด โอ้โห ทำให้ผมเล่นยากไง ประเด็นน่ะ เบื่อตรงนี้ก็ อาจับใส่ท่า ว่าไง หืม ไอ้ร่างโคลน ไม่ใช่ร่างคนไอ้ร่างตัวจริงกู <laughs> ภาคนั้นใส่แว่นเหรอ เตะสิบหกอ่ะ รู้จักเปล่า <laughs> ทำมันได้สิบห้าฮิต ฮึบชับชับ อาจู้ จ้า นี่แปลงร่างกูก็แปลงได้เหมือนกันมาดิลอง หืม โอ้ย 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 ใจเย็นนี่ โอ้ เฮ้ย กิ่งออกมาก่อนครับ ชับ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 เชชับชับ อุ้ย โดนสกัดกั้น แปลงร่าง อันติ โก้ง อัดเข้ามุม สะใจจอร์ด โอ้ย โดนหยุด เอ้ย ใจเย็น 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 ชึบ อืม นี่ไง ซอยสักที ปักปักปัก จิ้ม ไม่ ไม่ ไม่เท่เลยอะ เอาจริงนะ โดยส่วนตัวผม โอ้โห สิบแปดหมัดที่หายไป อื้อ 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 โอ้โห เตะยกก็ไม่ได้ วิ่ง วิ่ง โอ้ย เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย จะแพ้เอาแล้วเนี่ย แปลงร่างก่อนครับ ชึบ กัน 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 โอ้โห แยงตีน <laughs> โอ้โห กดคอนเมื่อมาสู้ใหม่ โอ้โห ไม่มีแก้ตัวด้วยนะ เล่นเม็ดเดียว ผมเล่นเม็ดเดียวไง กลัวคลิปมันจะยาวไปนะทุกคน เพราะว่าเกมนี้แม่งมียันแปด stage อะโอ้โห แล้วถ้าไม่แพ้เจอ stage ที่เก้าอีกนะ ผมก็เลยต้องเนี่ยแหละ <laughs> ปรับให้เหลือเม็ดเดียวนะครับ แพ้ก็ช่างหัวมัน อืม แกเก่งจริงๆ สมแล้ว ที่เป็นรองใส่แว่น นี่ ลูกเตะโคโนฮะ อืมโจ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 เอาสิบสี่ตีนไปกิน โอ้โหผมไม่ติดนะครับ ไปติดท่าอื่น <laughs> ชึบ ไปล่าง นี่เป็นไงมากับชุดใหม่ คราวนี้เป็นเสือโคร่งครับ ฟิง วิ่ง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 เหยียบต่อ โอ้โห อย่ากันกูทุกช็อตเลย นี่เสยขึ้นไป <laughs> ท่าไม่ไม่ค่อยเฟี้ยวเลยเอาจริงๆนะ ท่าก็กดเหมือนเดิมแหละ แต่ว่ามันเปลี่ยนเครื่องท่านะครับ ไม่เท่เลย โอ้โห ภาคนี้ เซ็งเป็ด มาครับเจอกับกระต่ายน้อยครับ อลิสนะครับ ดูท่านั่งกูยึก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  <laughs> ความเท่กูไปไหนหมดแล้วเชิญลองฮะ นี่นี่นี่ นี่มึงเอาความเท่กูจะไปไหน นี่ของกระบายกับมึงหน่อยแปลงร่าง โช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 หมัดแดงไปที่ย่อ โอ้โหเป็นไง จับใส่ท่าปุ้งกระเด็นออกไป โอ้แต่แรงเหมือนเดิมนะหมัดแดงเนี่ย ใช้ได้เลยนะ stage แปดยูกิโกะนะครับ เนี่ยแบบว่ามันภาคนี้มันเล่นเยอะนะ stage เยอะ ภาคที่แล้วมีแค่เจ็ดบวกบอสก็เป็นแปดนะ บวกเชนรองก็เป็นเก้าภาคนี้น่าจะมีสักสิบ stage เลย มันนานไหมครับ แล้วการต่อสู้ก็ไม่ได้แรงเหมือนภาคสองนะ ผมว่า นี่ดูท่า <laughs> หาท่ากู <laughs> โยเตะสิบหกนี่นี่ ยบชับชะโชชับเชถีบสองตีน อืมชับ มวยจีนอ่ะอาโจ้ ไปล่างอื้อกระทืบเท้าปัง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 ชึกชึกชึก ชึก วิอะไรวะเนี่ย โอ้โอตันติอือหืออันติสองท่ารายการจริงๆ เออผมไม่ได้ใช้อันติท่าสองเลยนะ ลืมครับ อื้อแน่ ยิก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 อืม โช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 เหยียบสองตีนนี่เตะขาเตะล่างโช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 โอ้ อื้อนี่ หมั่นไส้แล้วโอ้โห จะแลกกันไปแลกกันมาไปข้างล่างก่อน เหยียบมันอืม อันติ อันติ เหี้ย โอ้ไปหันหลังให้มันนะครับโอ้โหขออภัยสำหรับคำหยาบนะโทษทีบางทีมันหลุดไปนะ คือมันมีอารมณ์หนักไปหน่อยโทษที มาลองชุดอื่นนะ แพ้ไปสองรอบนะเท่าที่เห็นแพ้แมวรอบหนึ่งแพ้รองรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับบอสอีกไม่รู้จะแพ้อีกหรือเปล่า มาครับขอแก้มือกับยูริโกะนะครับอือโอ้คันคันคอพี่คันคอดูท่าท่านั่งกูโคตรฮา โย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 พี่มวยจีนถีบสองตีนถีบไปตีนเดียวอื้อ โอ้อันติวืดแล้วอีหนูอย่างนี้ต้องโอ้พัว ตีสิบหกตีนอือนี่ มันเอาออกไปเอาสิบแปดหมัดออกไปทำไมวะ อืมเอาสิบสี่ตีนเข้ามาแทนโอ้ อื้ออันติเลยโอ้โดนสกัดก่อนนะครับ นี่ปาดล่าง อืมโคโนฮะตัดล่างสลาตัน ไปโอ้ final แล้วครับตัวสุดท้ายโอ้ยปัญหาตัวเนี้ยโคตรเกลียดเลยจริงๆ แม่งโคตรเก่งเลย <laughs> พอแปลงร่างแม่งสุดเถื่อนแต่เรามาอยู่ในเฉินรองนะครับ ท่วงท่าแบบเล่นเหมือนภาคเก่าเลยครับผมจะจัดการให้ดูนี่ที่เล่นได้เนี่ยทุกวันนี้คือกด กดแบบภาคสองหมดเลยนะครับ <laughs> นี่นี่ ชับชะโชชะโช ใจเย็นแปลงร่างก่อนครับ เชื่อโชโชโช นี่นะปาดร่าง แต่มันก็ไวเหมือนเดิมไวนะภาคเนี่ยรู้สึกว่าตอนเป็นเสือไวกว่าเดิม โชฮบชอบอืมวิ่งนี่เป็นไงโอ้น่าจะชนะได้ง่ายอยู่นะตอนนี้ เพราะเขาเป็นเฉินรองยังไงก็อันติไปครับ อืมปิดบัญชีดำโอ้โห <laughs> ท่าตอกตะปู โอ้โห ฟินครับ คือถ้าไม่แพ้เลยน่าจะไปเจอกับยูเรนัสนะครับมีพี่คนหนึ่งเขาบอกมาแต่ผมก็ยังไม่ได้เจอสักทีเพราะ ที่ลองเล่นๆมาก็ยังแพ้แพ้อยู่นะครับยังไม่ชำนาญนะครับภาคนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆครับถ้าเล่นไม่เก่ง แต่ก็จะฝึกฝนต่อไปครับ คือท่วงท่ามันยังกดไม่ถนัดนะ คือที่เล่นเฉินรองได้ขนาดเนี้ยคืออ้างอิงจากท่าของภาคเก่านะครับนำมาใช้ในภาคสามนี้ทุกคนไม่ต้อง ตกใจนะว่าทำไมถึงเล่นได้คล่องขนาดนั้น ไปดูครับเราได้ตัวอะไรกันมาเออ อืม ปรับกราฟิกสูงสุดก็ได้แค่นี้ ไหนวะ เลื่อนไปยังไงวะพี่เขาเลื่อนไปยังไงเห็นข้างๆอ๋อนี่ครับเลื่อนไปข้างๆนี่ไงตุ่นเหล็กอือหือตั้งหน้ารองอยู่นะ ตุ่นเหล็กนะครับมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่สนใจนะครับเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆจะมารีวิวให้ดูนะครับทุกตัวเลยล่ะ โอเคครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม